ค่ะตอนนี้นะคะเราจะไปตลาดปลานอยังจินกันค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าของสดเนี่ยฟินมากค่ะ ทั้งปูยักษ์กุ้งยักษ์หอยยักษ์นะคะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่สถานีโซล Station แล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนขบวนรถไฟไปที่สายสีน้ำเงินนะคะ ก็คือสายที่1ค่ะ เพื่อที่จะไปที่นอยังจินค่ะ ตามแพรมาเลย ค่ะตอนนี้นะคะ แพรก็ขึ้นบันไดมาแล้ว คือจะบอกว่าสำหรับคนที่มาที่อินชอนมาที่เกาหลีอะค่ะ สายที่1เนี่ยมันจะเป็นสายสนามบินแพรเห็นคนนะคะ แบกกระเป๋ากันเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งบันไดมันแบบไม่ได้จะสบายเลยบันไดมันสูงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แพรคิดว่านะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเกาหลีแล้วแบบไม่อยากแบกกระเป๋าหนัก ไม่อยากมีซีนนี้นะคะ แนะนำให้ใช้บริการรถบัสของที่สนามบินนะคะ คันที่แพรวใช้อะค่ะ มัน work กว่ามากเลยนะคะ ราคาประมาณ 10,000 หรือ 15,000 วอนเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องยกแบบขึ้น <laughs> อย่างนี้ด้วยค่ะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แพรวเห็นโหหลายคนแบบยกกระเป๋าดูเหนื่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงผู้หญิงตัวบางๆ แล้วก็ทำเงี้ยเอื้อเอื้ออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะแบบหมดแรงซะก่อนนะคะ ค่ะเมื่อกี้แพรวลงบันไดมาแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดไปอีกนะคะ ตามหมายเลข1เนี้ยค่ะ แต่ว่าโชคดีตรงนี้มีบันไดเลื่อนนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าค่ะ แพรวเข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไม Google นะคะ ถึงให้แพรวไปอีกเส้นทางหนึ่งค่ะ เพราะว่าการมาเปลี่ยนสายไปนอยังจินที่โซล Station เนี่ย เดินขึ้น เดินลง เดินขึ้น แล้วก็เดินลง แล้วก็ขึ้นอีกแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตามหมายเลข1กันอีกแล้วนะคะ ค่ะเนื่องจากรถไฟฟ้า เวลาที่เราจะไปที่ไหนอะมันจะมีทางฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปฝั่งไหนเนี่ย ให้ดูที่ปลายสายนะคะ ว่าปลายสายของเราเนี่ยชี้ไปที่ไหนอย่างของแพลวเนี่ยตลาดนอยังจิน สุดสายเลยเนี่ยชี้ไปที่อินชอนค่ะ ถ้าดูอย่างเงี้ยก็จะง่ายขึ้น แล้วก็จะเห็นว่าเดินตามเลข1ที่จะไปอินชอนนะอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ไม่หลุดสายแน่นอนค่ะ ไม่ขึ้นผิดฝั่งแน่นอน ค่ะ ตอนนี้นะคะแพลวก็อยู่ที่สถานีนอยังจินแล้วค่ะ ซึ่งสถานีรถไฟนี้นะคะ ก็คือสายสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ จะอยู่บนดินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ซึ่งไม่ได้อยู่ใต้ดินนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ ที่รถอยู่บนดินนะคะ ไม่รู้จะตื่นเต้นทำไมที่บ้านก็มีแต่แบบมาเที่ยวเนาะเห็นอะไรใหม่ๆ มันก็ตื่นเต้นแบบไม่คาดคิดเป็นธรรมดาค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่นอยังจิน Station ค่ะ สายสีน้ำเงิน ซึ่งเราจะออกประตู 2 นะคะ แล้วก็ข้ามสะพานลอยจากนั้นเราก็จะเจอตลาดปลานอยังจินสุดฟินค่ะ ก็มีความงงงวยนิดหน่อยนะคะ เดินออกมาแตะบัตร2ครั้ง แต่ว่าก็ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราเชื่อมั่นในระบบ ของเกาหลีนะคะ ในเรื่องการคิดเงิน คราวนี้ก็หาประตู2ไม่เจอก็เลยออกประตู8แล้วเดี๋ยวมันจะเดินไปเจอประตู2พอดีเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆพอออกมานะคะ ที่นอยังจินประตู8ปุ๊บนะคะ ก็เจอประตู2อยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าประตู8กับประตู2ก็ออกได้เหมือนกันนะคะ ก็งงๆนิดนึง แต่ก็มาถึงที่แล้วค่ะ เจอแล้ว คือใครที่จะมานอยังจินเนี่ยค่ะ ก็คือ มาสถานีนอยังจิน station ออกประตู2นะคะ ก็จะเจออันนี้ก็คือตามรีวิวเขาก็คือถูกต้องแล้ว เราไม่ว่าจะดูมั่วๆแค่ไหนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าประตู2แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินหาตลาดปลากันเลยดีกว่านะคะ ตามมาเลย ค่ะจริงๆเนี่ยไม่ใช่การเดินทางที่ถูกต้องนะคะ แต่มันก็พอถูถ่ายไปได้ค่ะ เราออกประตู8เสร็จนะคะ เจอประตู2ปุ๊บ คือจริงๆอ่ะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยอันนี้ไปเลยอะค่ะ คราวนี้เรามาอยู่ข้างล่างได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสะพานลอยนั้นค่ะ ไปหาตลาดปลาที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่สะพานลอยที่จะไปตลาดปลานอยังจินแล้วค่ะ เดินลงไปนะคะ แล้วก็ขึ้นสะพานลอยนี้ แล้วก็เดินตรงไปปึ๊บนะคะ ก็จะเจอเลย ค่ะ เรากำลังจะผ่านสะพานลอยแล้วค่ะ ถ้าเห็นตึกทองนี่ก็แสดงว่าใช่แล้ว มันก็จะมีลูกศรชี้ว่าเป็น Fish Market นะคะ มีชี้ให้เราไปถูกทาง ตอนนี้เราก็สุดทางแล้วนะคะ มันก็จะมีป้ายบอกว่าตลาดปลามาทางนี้ แล้วตรงนู้นก็มีปลาด้วย ไปดูกัน เฮ้ยทำไมมันเขียนว่า2อะ แปลกๆ ลองเข้าไปตรงนี้ดีกว่าตามฝรั่งไป มันเขียนว่า2อะ ไม่รู้เราคิดมากไปเองหรือเปล่า แต่ลองไปดูกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราได้ไปตึก2อ่ะ มันอาจจะแพงก็ได้ เพราะมันเหมือนแบบเป็นห้างเลยอ่ะ เฮ้ย เมื่อกี้มีป้ายหลอกให้ไปตลาดปลา2ที่แบบเป็นคล้ายๆห้างอ่ะ ซึ่งของแท้มันต้องตรงนี้ ตรงนี้เจอปุ๊บเข้ามาเลยตามวิดีโอนะคะ แล้วก็จะมาเจอตลาดปลาแบบนี้เลยค่ะ โห เดี๋ยวมาดูมุมข้างล่างกันนะคะ ที่คนชอบถ่ายรูปนะคะ มาดูกัน โห เห็นแล้วค่ะ เข้ามาดูกันข้างในเลย มีอะไรหน้าตาแปลกๆเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ โห นี่นะคะ เราจะค่อยๆเดินกันเนาะพี่เนาะ เราจะเดินให้ทะลุปุโป่งให้ท้องแตก ค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าถ้าเราอ่ะเดินซื้อของสด แล้วเอาให้ร้านชั้น2ทำอ่ะ คือมันจะแพงมากๆเลยค่ะ หอยแครงใหญ่มากอะเทียบกับมือ จะมีซาซิมิเป็นจานใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราเดินชมตลาดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องทานแล้วค่ะ วิธีทานถูกมี 2 วิธีนะคะ วิธีแรกก็คือซื้อของสดจากที่นอยังจินนี่แหละค่ะ จะเป็นกุ้งเป็นปูเป็นหมึกเป็นหอย ซื้อมานะคะ แล้วก็หาร้านแล้วเขาก็จะทำให้เรากินค่ะ แล้วก็วิธีที่2ก็คือไปหาร้านก่อน แล้วร้านก็จะให้นามบัตร มานะคะแล้วก็เอามาเลือกที่ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองใช้วิธีที่2ดูแล้วกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ เดินไปเพิงด้านหลังนะคะแพรก็เดินนำร่องมาแหละ ไม่รู้ใช่ฝั่งนี้หรือเปล่า ขายปลาแห้งตึมเลยค่ะ เดี๋ยวลองทะลุตรงนี้ไปกัน ลองทะลุไปฝั่งริมสุดนู้นเลยค่ะ หลังตรงนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูตรงนู้นอีก นี่กลับมาตรงหลังตลาดที่มีขายพวกปลาแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองเดินผ่านร้านปลาแห้งไปก่อน ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้ แปลว่ามันอาจจะอยู่ฝั่งข้างหน้าก็ได้ By here.
By here restaurant.
ค่ะเพื่อนๆพอเพื่อนๆลงบันไดมาแล้วนะคะ คือถ้ากินตามแบบของแพรวนะคะ ที่แพรวจะกินครั้งนี้ก็คือลงบันไดมาปุ๊บนะคะ เดินช้อปปิ้ง เสร็จปุ๊บนะคะ เพิงมันก็จะอยู่ตรงฝั่งนั้นนะคะ อยู่ตรงให้เลื่อนกล้องไปดูเลย ตรงนี้ช้อปปิ้งอาหาร ตรงนู้นก็คือทำอาหารค่ะ นี่ เป็นเพิงแบบ หลังจากเดินมารอบนึงนะคะทำให้รู้ว่า คือร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะราคาเท่ากันค่ะ จะมีแค่บางร้านเท่านั้นนะคะ ที่แบบว่าอาจจะ up ราคาขึ้นมาสูงค่ะ วิธีที่จะทำให้เรา save ที่สุดนะคะก็คือ ถ้าเราอยากทานปลาดิบนะคะ ยกตัวอย่างนะ เราก็ถามสัก 1-3 ร้านนะคะ เราก็จะได้ราคากลางค่ะ แล้วก็ คนขายที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองนะคะ แล้วก็จะคิดค่าทำอันเนี้ยค่อนข้างแพง ทำกุ้งตัวเดียวกับกุ้งหลายตัวก็ราคาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ซื้อหลายๆตัวมาเลยนะคะ จะคุ้มมากๆ แพลวดันซื้อตัวเดียวเพราะไม่รู้ค่ะ ก็เลยแบบว่า เสียเงินค่าทำเยอะมาก เดี๋ยวต้องไปกินอีกรอบนึงค่ะ <laughs> กินแบบผู้รู้ค่ะ ในทริปเกาหลีคราวหน้านะคะ
ฮ่าฮ่า
ดุกดิกดุกดิก โอ้ thank you อ๋อ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ใจดีมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อร้านป้าคนนั้นอีกใจดีนะคะ ดูป้ายไว้
Photo 찍, 응,
อ๋อ นี่เลยค่ะ
응, photo.
เฮีย นี่ค่ะ จำหน้าไว้ก็ได้นะคะ ที่บอกว่าใจดีเนี่ยก็เพราะว่าป้าเขานะคะ คือแบบว่าพาเราไปหาร้านตามนามบัตร ซึ่งไม่ใช่ร้านของตัวเองเลยนะคะ ไม่ยัดเยียดร้านของตัวเองเลยค่ะ แล้วก็หยิบทั้งปลาหมึกนะคะ หยิบทั้งกุ้ง lobster ให้เราดูค่ะ โดยที่แบบว่าเฮ้ย ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะ อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาแบบ เขาใจดีมาก คือไม่เชียร์เกินไป แล้วก็แบบบริการเต็มที่สุดๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลยเดี๋ยวจะมาซื้อปลาหมึกอ่ะ three
Three.
ครับ
ค่ะ ร้านตรงบันไดก็ใจดีเหมือนกันนะคะ ร้านตรงเนี้ยใจดีพาเราเดินไปเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอดูร้านแม่ค้ากันหน้าแม่ค้า
นี่ค่ะ นี่คือหน้ามาค่ะ
이거 2만 원.
2만 원.
아, 2만 원.
<laughs>
วันนี้ใจดี
อ๋อโอเค อีมาหน่อยกระเป๋าตังค์หน่อยครับ
이것도 바비큐, 그 사시미.
ซาซิมิ
응.
ค่ะ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ที่ร้านแล้วนะคะ ร้อนดี พัดลมร้อน เฮ้ย เป็นการซื้อที่ตื่นเต้นเร้าใจมากจริงๆค่ะ ก็คือแต่ละร้านอ่ะ คือเขาจะราคาแบบพอๆกันเลยนะคะ ซึ่งแบบเราก็
เวหมดละ
เดินจนทั่วแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อย่างอันเนี้ย
ใช่ไปใช่
10,000 วอนก็ประมาณ300 บาทไทยค่ะ
โอ้จริงเหรอ
จริง
เยอะมาก
เยอะมาก น่ากินมากเลยอะโห ซาซิมิ300 บาทบ้าไปแล้ว
สดมากเลยนะ
เหรอ
สดแบบมันจะสดยังไงไม่รู้จะพูดยังไง
ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแพลจะลองชิมอาหารดูนะคะ เริ่มต้นจากซาซิมิก่อนค่ะ โอเคค่ะ เริ่มต้นจากซาซิมิก่อนนะคะ ลองชิมกัน เอาแซลมอนดีกว่า เพราะว่าเรากินบ่อย สดนะเนี่ย ลองปลาแปลกๆบ้าง
ปลาฮามาจิ
เหรอ
หนึบแบบมันสดอ่ะ
มันหนึบมันสดมาก หวาน300บ้าไปแล้ว ลองทานเครื่องเคียงบ้างนี่อะไรเอ่ย อะไรก็ไม่รู้ หน่อไม้หรือเปล่า ปรุงรสชาติมาดีเชียวค่ะ ลองชิมอันนี้ดู ก็ เฉยๆนะแต่ก็กินคู่กับเนี่ยถ้าจะฟิน
กิมจิเป็นตัววัด อ่ะ
อร่อยอ่ะ ลองหอย ใส่อย่างนี้เลย หวาน สดอ่ะ อร่อยอ่ะ พี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย
อ่ะบอกเขาเลย
อันนี้150 บาทเพื่อนๆ
หมดนี่เลยเหรอ
ถูกมาก
หมดนี่เลยเหรอ
หมดนี่เลย ไม่ได้โกหกหมดนี่เลย
ไม่กี่ชิ้นเนี่ย 10อ่ะ
ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ชิ้นโอ้พระเจ้านี่ค่ะ มันเด้งดึกดักดึกดักเห็นไหม
มันเด้งนิดหน่อยมันไม่เด้งมันไม่เด้ง
มันไม่ได้ดึงดึงมาก
แต่มันยังไม่ตายนะเมื่อกี้
กินยังไงอ่ะ
เอาลองดู
อุ้ยเกี่ยวตะเกียบอ่ะ ไม่กล้ากินอันเด้งๆอ่ะกินอันธรรมดาได้ไหม
เอา
กินอันเด้งๆเลยเหรอ
เอา
ดูดิงุบงิบ งุบงิบงุบงิบ กลัว
얘가 희한하게 좋아한다. 얘가
เหมือนกินแบบ แมงกะพรุนในยำอ่ะ งุบงิบงุบงิบ
เดี๋ยวลองกิน เด่นเด่น
มันไม่งุบงิบแล้วตอนเนี้ย สดมาก
รสชาติเป็นไง
รสชาติเหมือนกินแมงกะพรุนในยำอ่ะมันดึกๆมันไม่ได้รู้สึกหวานเอ้ยไอ้นี่มันติด มันดูดอ่ะ ไอ้นี่ดุกดิกอีกแล้วเนี่ย เนี่ยมันไม่
กล้าไหมล่ะกล้าไหมล่ะชิ้นนี้
เอ้ยมันดูดตัวเนี้ยตัวดูดเลยอ่ะ
อ่ะยกให้เลย
โอ้ยมันดูดหนักมากอ่ะ โอ้ยมันดูดไม่หยุดเลย โอ้ยไม่กินแล้วเว้ย เอากินนี่ดีกว่า เฮ้ยมันดุกดิกทุกอันเลยอ่ะ โอ้ยแต่เขาคงกลัวเรากลัวเขาก็เลยแบบ จานนี้คงแรงน้อยไม่ได้มาต่อสู้อะไรในปากเลย ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะทานกุ้งกับ เป๋าฮื้อนะคะนี่คือกุ้งนะคะ เรามาลองชิมกันเลยโอ้เป๋าฮื้อ
หอยเป๋าฮื้ออร่อยกว่าหอยทุกครั้งทุกอันที่กินมา มันหนึบ มันหอม มันไม่เหนียวมากกำลังดีอ่ะ คือแบบโอ้ ยจะสั่งอีกอ่ะจะสั่งอีก
300 เอง
สี่ตัว
4 ตัว 300ค่ะอันนี้คือกุ้งตัวใหญ่นะคะที่เราจะลองทานดูนะคะ
300
ตัวใหญ่ขนาดไหน กิน
โอ้ เอาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาปรุงรสมาให้ด้วย
เนี่ยทำนานสุด
อร่อยมากมาก
ไม่น่าล่ะไปปรุงไปอันนี้นี่เอง
เหมือนขึ้นสวรรค์เลยอ่ะ รสชาติดีมาก ฟิน
ลืมรีวิว โชจู เราจะกินตั้งแต่ไปตลาดที่ไทยแล้วอะ
อืม
ตลาดเกาหลี ไม่เคยโดนสักที มาโดนกัน เหมือนเหล้าขาวเลย <laughs> เหล้าขาวแต่แบบอ่อนๆน่ะ เหล้าขาวจะอยู่ที่ 35 ถึง 40 ดีกรีอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20เลยนะอ่อนๆอ่อนๆแต่ ไปในทางเดียวกัน โอเค
โหเพื่อนๆคะอิ่มหมี่พีมันโคตรๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะค่าเสียหายของการปรุงแล้วก็ค่าที่มานั่งร้านนี้นะคะเดี๋ยวจะบอกเป็นรายอันเลยนะคะเพราะว่า คุณพี่เขาแบบบอกเราเป็นรายอันเลยอธิบายชัดเจนมากเริ่มต้นนะคะโชจูถ้ากินที่นี่ 3,000 วอนนะคะซึ่งถ้าซื้อที่ร้านสะดวกซื้อก็จะประมาณ 1,500 1,700 ค่ะเขาก็จะชาร์จมาประมาณเกือบเท่าหนึ่งหรือเท่าหนึ่ง แล้วก็เขาจะคิดค่าย่างกุ้งเนี้ยค่ะ 8,000 วอน แล้วเขาก็จะคิดค่าหอยเป๋าฮื้อเนี่ยย่างหอยเป๋าฮื้อเนี่ย 6,000 วอน แล้วก็พวกค่าเครื่องเคียงอะค่ะคนละ3,000 วอนสองคนก็เป็น 6,000 วอน คราวนี้เนี่ยรวมกันที่เราจ่ายทั้งหมดก็ 23,000 วอนซึ่งถ้าถามว่าแพงไหมก็ต้องบอกว่าค่าปรุงค่อนข้างแพงนะคะแต่ค่าวัตถุดิบเนี่ยถูกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าถูกๆเนี่ยก็คือแบบ น่าจะซื้อมาทำเขาคิดเป็นรายครั้งอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กุ้งตัวเนี้ย แพรว่าถ้าเราแบบว่าเอามา4ตัวอะไรเงี้ยก็คุ้มมากๆนึกออกไหมคะ คือก็ต้องลองคิดว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยคิดว่าจะซื้อจำพวกเดียวกันมาทำทีเดียวเลยอย่างเงี้ยค่ะ โชคดีมากเลยที่แบบไม่ได้วิ่งออกไปเติมอีกอะเพราะว่าคิดว่าเขาคิดเป็นรายหัว ไม่ได้คิดเป็นรายต่อการปรุง1ครั้ง ค่ะแล้วก็ แพลเห็นในคลิปนะคะ จะมีโอป้าเกาหลีนะคะ ซื้อพวกปลาดิบหอยเชลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทานที่ที่พักหรือว่าที่แถวริมแม่น้ำถ้าเพื่อนๆไม่อยากเสียค่าปรุงเนี่ยก็เอาไปทานที่บ้านได้ แต่ถ้าถามว่า เสียค่าปรุงแล้วเสียดายมากไหมอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยนะคะ เพราะว่ามันได้บรรยากาศดีค่ะ ถ้าเกิดว่ามีที่ไหนที่ถูกกว่านี้เนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของแพรวในนอยังจินค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าวัตถุดิบถูกจริงๆ ค่าปรุงโอเคก็แพงจริงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอลังการค่ะ แล้วอะไรที่เป็นสดๆ เช่นซาซิมิหรือว่าหอยนางรมเขาก็ไม่ได้คิดเงินนะคะ ก็แฟร์ๆดีค่ะ ปลาหมึกก็ไม่ได้คิดด้วยมั้ง
ไม่คิด
ก็แฟร์ๆดีแบบอะไรที่เป็นกินสดอ่ะเขาไม่คิดเงินเลย นั่นแหละค่ะ อันนี้ก็ต้องขอตัวบ๊ายบายนอยังจินแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราจะไปที่โซล station นะคะ เพื่อที่จะไปลอตเต้มาร์ทค่ะ สวัส